สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่ในแมตช์ <laughs> ที่กระโดดสูงกันนะครับ ใช่ไหมเขาเรียกว่าแมตช์กระโดดสูงแหละ คือแล้วเราต้องทำยังไงถึงจะกระโดดสูงเนี่ย ผมเติม Robux ไม่มีเงินครับเฮียไม่มีเงิน ชนะหนึ่ง win คือเราเล่นอันไหนก็ได้ใช่ไหม แล้วก็ การกระโดดเราก็จะเพิ่มตลอดทุกๆการเราเดินใช่ไหมครับ อ๋อ คือถ้าผมไม่เข้าใจตรงไหนผมขอโทษด้วยนะครับ จะอันนี้แหละ นี่ไงเริ่มขึ้นสูงสูงสูงขึ้นเรื่อยๆสูงสูง ไป เราจะเล่นแบบสายฟรีไปเลยมา ดูว่าสายฟรีจะไปได้ไกลสักแค่ไหนนะครับ ก่อนที่จะ ดูว่าผมไปได้ไกลแค่ไหนฝากดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับพอดี อีก 5,000 ชั่วโมงเอ้ยอีก500 ชั่วโมง จะเข้าสู่ เปิดรายได้ได้แล้วนะ อีก500 ชั่วโมงครับขอบคุณครับใครที่แบบอุตส่าห์ดูจนจบนะครับ คือผมกระโดดมา ตอนนี้คือเรากระโดดมาไกลอยู่แล้วนะ โอเคครับเราโดดมาอีก โอ้โหถือว่าสายฟรีเล่นได้เลยนะเนี่ย ผมจะไม่เติมเลยนะ โอ้โหกระโดดได้เบิ้ล2โอเคโอเค อันไหนเตี้ยสุดอะสำหรับเหมาะไม่เหมาะหรอ โอเคน่าจะอันนี้แหละดีสุดละโอ้โห ไม่ถึงแล้วเนี่ย โอเคโอเค70 170นะคุณผู้ชม เฮ้ย สูงจัง180หนึ่งวินหนึ่งวินทำอะไรได้อะ หนึ่งถ้วยมันทำอะไรได้คุณผู้ชม สัตว์เลี้ยงหนึ่งถ้วย ลอง โอเค สัตว์เลี้ยงใส่ตรงไหนอะ ก็ ใส่สัตว์เลี้ยงอยู่ไหน นี่โอ้โห โอเค ไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรได้ไหม ไม่รู้มันช่วยอะไรได้ปะโอ้โหสูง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  สูง โอเคผู้ชม จะเก็บวินเยอะๆเลยนะ เพื่อ สุ่มสัตว์เลี้ยงให้แบบโหดๆ ต้องใช้เท่าไหร่เนี่ย ประมาณสัก โอ้360มา370 380อาจจะต้องทำเป็น EP สตีฟผู้ No Money โอเค โอ้โห ชนะแล้ว8วิน 8 ชนะ โนมอด โอเคผู้ชม เดี๋ยวเราไปรัวๆเลย ปั๊มรัวๆไปเลย มา เอ้า อ๋อมันจะหาย โอ้วินเราจะหายด้วย เอ้ย ที่ขึ้นดูเราจะหาย เฮียแล้ว เอาสัตว์เลี้ยงนี่มาก่อนแล้วกัน ช้าง โอ้โห เชี่ยได้กากด้วย ง่ายที่สุดน่าจะเป็นอันนี้ โอ้ยต้องชนะ10รอบเลย ถ้าได้ยินเสียงอะไรรบกวนต้องขออภัยด้วยนะ ผู้ชม ไอ้เชี่ยมันยากเกินอะ เดี๋ยวผมอาจจะทำเป็น2 EP นะ EP นี้เราผ่านตรงนี้ไปก่อน ได้ถึงแล้ว โอ้ตึ๊บ แล้วมันจะหายทำไมวะ อันนี้อะไรอ่ะ 10 วิน โอ้คือถ้าเราผ่านคือเราจะมาตรงนี้เลยใช่ไหม เดี๋ยวเราลองขึ้นไปก่อน สูงนะดู คุณผู้ชม เราจะไปเรื่อยๆเลยนะ สัก60ป่ะ โอเคถึง โอ้โห เดี๋ยวเราไปแต่ละด่านไปแต่ละด่านเลย โอเค ต้อง800อ่ะ มา โอ้สูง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  กี่วิน5วินรวมทั้งหมด10วิน เราไปด่านต่อไปได้ป่ะชนะที่นี่10วิน มาลุ้นไข่กัน โอ้โห ได้แต่อันคือโคตรแก๊ส โคตรแก๊ส โอเค แต่ก็บวกเยอะอยู่นะ มันต้องเกือบ800ตลอดนะถึงจะผ่านนะผู้ชม โอเคผู้ชมเดี๋ยวผมขอฟาร์มรัวๆไปเลยนะ เดี๋ยวฟาร์มรัวๆเสร็จเดี๋ยวผมค่อยตัดคลิปใหม่อีกรอบนึง มาผู้ชมวันนี้ในนี้ก็จะเข้า 1,700 แล้วนะ กระโดดทีเดียวไปเลย โอ้ไม่ถึง ทีเดียวนี่ไม่ถึง โอ้แต่ว่าต้องสูงมากเลยนะ ตกตกตก โดดทีเดียว คือมันต้องชนะ10รอบนะ มึนจังวะ สูงเกิน อย่า ลงได้แล้ว โอเคจะเป็นปุ๊บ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  สุ่มไข่ ไปอีกหนึ่ง ไข่มา แดงอะไร ฉลาม ฉลาม หายาก ยาก ยากขนาดไหน ชนะ 20 รอบ ไม่มี roblox ถ้าจะบวกอ่ะ มันต้องยังไง ต้องเติม ไม่มีเงิน no money no money no money นะผู้ชม โอเค เดี๋ยวเรา รออีกสองรอบนะครับผู้ชม แล้วก็เราก็จบคลิปเลย เพราะว่า เดี๋ยวไปทำ part อื่นๆต่อนะ ว่าเราก็ต้องทำคลิปอื่นด้วยนะผู้ชม แล้วก็นี่มันก็เป็นมือถือเดี๋ยวมันก็ร้อนด้วย มันฮ้อนนะครับ ไม่ได้ร้อนมันฮ้อน นี่มันก็เริ่มฮ้อนแล้วนะครับ มันเริ่มฮ้อน ฮ้อนเยอะๆแล้ว ตรงแรกๆรู้สึกว่า800ป่ะที่กระโดดถึงเลยอะ ทำไมนี่มันไม่ถึงอะ ว่าผมคิดไปเอง กระโดด โอ้โห น่าจะ800จริงนั่นแหละ ไป ว่า โอเค โอ้ยเหี้ย เดี๋ยว เอาอันนี้ออก อันนี้ใส่แทน โอเค เด็ก2รอบเราไปเลย เด็ก2รอบผมจะไปแล้วนะครับผู้ชม เพราะผมต้องแคสเกมอื่นอีก ปึ๊บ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  สัตว์เลี้ยงนี่มันเพิ่มที่กระโดดเยอะหรือว่ามันเพิ่มเวลวะ ปึ๊บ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  กระโดด กระโดด โอ้โห มันชนะ 20 รอบมันเวอร์เกิน ผมไม่รู้ว่าผมชนะกี่รอบไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอาสักรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วก็เราจะจบคลิปด้วย ขอไปฟาร์มรอบๆดีกว่านะครับผู้ชม ผมไม่เติมแน่นอนว่าไม่มีเงิน เงินเอาไปซื้อหนังสือหมดแล้ว เพราะพวกนี้มันทอน โดด โดด หมายถึง โดด โดด ถึงแล้ว โอ้ยเชี่ย มันไม่ได้ไปเกาะ โอเค โดด โอ้โห ซึบไปหน่อย ไปหน่อย ไปหน่อยอีก ไปหน่อย โอเค โอเค เดี๋ยวรอบสุดท้ายแล้ว โอเค จบคลิปเลยแล้วกัน ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะผู้ชม เดี๋ยว ขอ เอาสัตว์เลี้ยงออกดีกว่า โอเคนะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมดูคลิปนี้จนจบนะครับ เพราะว่ามันจะครบ 5,000 เอ้ย 4,000 ชั่วโมงแล้วนะครับ ขอบคุณครับ